เดินเล่นสวนตอนกลางคืนกันนะครับเพื่อนๆ ดู แมลง ดูหนอน ว่า มีไหมนะครับ ช่วงนี้เข้าสู่ต้นฝนใหม่ก็จะมี แมลงปีกแข็งนะครับ ที่จะมา กินยอดอ่อนทุเรียนของเรา แล้วก็เดินชมเล่นไปนะครับ ชมบรรยากาศในสวนไป นี่ครับต้นนี้กำลังแตกยอดอ่อน ปลูก คู่กันนะครับ สวยบ้างไม่สวยบ้างว่ากันไป ก็ ดูว่ามีแมลงไหม เจอ ผีเสื้อกลางคืนนะครับตอนนี้ก็คงไม่เป็นไรมั้ง ตอนนี้แมงมุมไม่ใช่หนอน ผีเสื้อกลางคืนมาวางไข่ แล้วก็ออกเป็นหนอนกินใบแต่ตอนนี้หนอนยังไม่มานะครับ ก็ ตอนนี้ไม่ค่อยสวย นะครับแต่ว่าเริ่มฟื้นแล้วนะครับเริ่ม มีใบเขียว ช่วงเมื่อกี้ เกือบตายนะครับก็ ยังไม่รู้ว่าจะ ตัดแต่งกิ่งออกยังไงให้มันสมบูรณ์ก่อนให้ใบมันเยอะๆก่อนให้มันโตกว่านี้ก่อนนะครับ ค่อยๆตัดแต่งกิ่ง ดูต้นต่อไปกันนะครับ บริเวณข้างๆก็ ป่ายาง มีใบร่วง นะครับถ่ายใบใหม่ ใบมีปัญหา นะครับแต่ยอดเขากำลังออกมา เดี๋ยวค่อยจะทำคลิปเต็มๆให้ดูนะครับว่า เราจะทำยังไงกับต้นนี้ นะครับแต่เขาก็คงจะ ได้ฝนได้น้ำแล้วคงน่าจะโอเคเพราะใบเขาก็สวยอยู่แล้วก็รักษาใบนี้ให้ได้นะครับ ไปดูต้นนู้น กำลัง แตกยอดอ่อนนะครับ ก็ต้นนี้ก็ไม่มีอะไร นะครับไม่มีแมลงกิน เดินชมสวนเล่นนะครับ ช่วง มืดนะครับทุ่ม 2 ทุ่มนะครับ เพราะว่าช่วงเมื่อกี้มันมี นี่ไงแมลงปีกแข็ง มันมากินใบของเราเจอแล้วครับไหนล่ะ นี่ตัวการ นะครับ ตัวการ แมงกิดนูน ทุเรียนกำลัง แตกใบ แล้วก็จัดการมันเลย นะครับละไว้ในฐานที่เข้าใจ ตอนนี้ ช่วงเมื่อกี้ก็ โดน แมงปีกแข็งทำลายเยอะเหมือนกันนะครับ แต่น่าใบเริ่มแก่แล้วเขาเริ่มจะไม่มากินแล้ว นะครับต้นนี้ ดูยอดมีไหม ก็ไม่มีนะครับ ต้นนี้ได้เป็น 10-20 ตัวเลยนะครับช่วงเมื่อกี้ช่วงแตกใบอ่อน ดีที่มาทัน นี่เป็นร่องรอยของที่เขากิน ไม่งั้นล่ะ น่าจะทั้งต้นนะครับนี่ใช่หมดเลย นะครับ ถ้าเดินดูไปครับชมสวนไป กลางค่ำกลางคืน คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะครับ สองต้นนี้นะครับนี่แหละ ต้นนี้เจอประจำนะครับกำลังแตกยอดอ่อน เจอแมลง ปีกแข็งเข้าทำลายประจำนะครับต้นนี้ เป็นต้น ที่ เสียบ นะครับจากต้นทุเรียนบ้านก็สวยงามนะครับ ต้นนี้ก็ เสียบจากทุเรียนบ้านเหมือนกันนะครับ ก็กำลังโต สองต้นนี้ แตกยอดดีนะครับแมลงชอบ แต่วันนี้ไม่มีไม่เจอนะครับมีแต่รอย มีแต่รอยที่เขาทำลาย นะครับก็ยังไม่เยอะ เพิ่งฉีดยาไป อาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ยังมาไม่เยอะช่วงนี้ เดี๋ยวคงอีกสักระยะนะครับ เขาก็จะมาทำลายใหม่เขาจะได้ฉีดยาใหม่ ต้นนี้ไม่ค่อยเจอ นะครับไม่ค่อยเจอ แล้วก็ ต้นนี้เจอบ่อยนะครับ แมลงปีกแข็งเขาทำลาย ดูใบ ไหม้นะครับช่วงอากาศร้อนเมื่อกี้ ดีที่ ไม่เป็นไรนะครับยัง ผ่าน ร้อนมาได้นะครับ ก็กำลังแตกยอด เค็มปุ๋ยน้ำไม่พอ นะครับเค็มปุ๋ย นี่เขาหยุดลามแล้วนะครับออกแบบนี้หยุดลามแล้ว ถ้ายังลามไปต่อมันจะสีอ่อนกว่านี้นะครับ ตัวนี้หยุดลามแล้ว เดี๋ยวเขาดูดกินสารอาหารหมดใบก็จะร่วง นะครับใบ ที่เขาไหม้ก็จะร่วง แล้วก็เหลือที่ยอดอ่อน ยอดอ่อนนี่แหละนะครับสำคัญ เราต้องเอาแมลงให้อยู่นะครับคอย มันเช็คมัน ตรวจตาดูนะครับ รอยแมลงกิน ส่องไฟมันเป็นเงาโทรศัพท์ ก็ค่ำคืนนี้ก็เดินเล่นชมสวนนะครับก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม ด้วยนะครับการ ทำสวนทุเรียน นะครับ ที่ ถือว่าล้มลุกคลุกคลานนะครับ เราไม่มีประสบการณ์ นะครับเราก็เรียนรู้ด้วยตัวเองผ่าน YouTube ผ่าน Facebook ผ่าน สื่อต่างๆนะครับ ก็ลูกชาวนาอยาก มาทำไร่นะครับ ก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ ก็ ผ่านมาหลายปีแล้ว นะครับ ก็ปลูกใหม่ก็ยังมีอยู่ นะครับก็เป็นกำลังใจ ให้เพื่อนๆที่กำลัง ปลูกทุเรียน นะครับ ก็ ปีนี้ก็ว่าจะมีแนวทางใหม่ในการ ปลูกทุเรียน นะครับก็ อยากจะสร้างระบบ นิเวศนะครับให้สวน นะครับ มีความชื้นนะครับมากกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง จะลงต้นทองหลางนะครับทองหลาง เอามาปลูกแซมระหว่างต้นนะครับ ให้เป็นปุ๋ยพืชสดแล้วก็ ช่วยบำรุงดิน นะครับก็เห็นในคลิปใน สื่อต่างๆก็มีประโยชน์เยอะแยะก็ เลยว่าจะเอามาปลูกนะครับให้เป็น ไม้ พี่เลี้ยงนะครับ ตอนนี้กำลังแตกยอดนะครับ กำลังแตก แทงยอดใหม่ นะครับ ก็เพื่อนๆหลายสวนในแถวภาคอีสานนะก็คงจะเจอแทบ เจอเยอะนะครับ ก็บางสวนก็ไม่เจอก็มีนะครับ ที่ เขามีประสบการณ์นะครับในการทำนะครับใบไหม้ของผม แทบจะเป็นทั้งสวนเลยนะครับ อาการใบไหม้ ก็พอเดาอาการออกแล้วนะครับ จับได้แล้วว่า น้ำน้อยนะครับน้ำน้อย เค็มปุ๋ยใส่ปุ๋ยเยอะ นะครับช่วง แล้งนะครับก็ ปีต่อไปก็คงจะลดปุ๋ยลงนะครับหรืออาจจะไม่ใส่เลยนะครับให้แต่น้ำ นะครับ ก็เป็นประสบการณ์ในแต่ละปีเรียนรู้กันไป นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม นะครับก็ สวัสดีครับ